สวัสดีครับท่านผู้ชม หนึ่ง หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่บ้านกุดละลม หมู่ที่สิบ ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม อากาศดีครับ ฝนตกตลอดคืนเลย เพิ่งหยุดตอนเช้านี่เอง สาธุ สาธุครับ ลุงป้าครับ เช้านี้นะครับ เณรห้ารูป พระสองรูปครับผม พระมาแล้วครับ ใส่บาตรไหมครับพ่อ สงสัยวันนี้บ้านนี้มีภารกิจครับ ปกติก็จะมีนะฮะ แม่ลูกคู่นี้ก็ใส่ประจำนะครับ เช้านี้ไม่เห็น บ้านหลังนี้ก็เช่นกันครับ สงสัยไม่สะดวก ไม่ใส่บาตรแล้วครับวันนี้ <laughs> ครับครับเอาที่สะดวกครับผม ผมชอบนะครับ เช้ามานะเห็น ชาวบ้านนะรอการใส่บาตร ตักข้าวลงไปในบาตรนี่นะฮะ ยก สัมภาระใส่ศีรษะแบบนี้ เป็นภาพที่ประทับใจ วันไหนที่ผมไม่ได้ใส่บาตรนะฮะช่วงเดินทาง ไปถ่ายคลิปคนหาปลา อดคิดถึงบรรยากาศที่เราทำคลิปใส่บาตรไม่ได้ครับผม ว่างเว้น ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ เวลาที่เราว่างครับผม ขอเปลี่ยนมุมนะฮะ ย้อนแสง ขอมุมนี้แล้วกัน
เด้อสำลี ฮะมันยัง ป้าเว้ย
ยังหรอ
เป็นยังข่าวเร็วข่าวเลยใช่ไหม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาน
นาสีริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุสาธุทุกท่านครับเฮงรวยครับผม
ได้ตัวไหนคะวันนี้
ห้าสามห้าสี่ เผื่อเผื่อฟุกเผื่อฟุก คุณพ่อมีเลขไหม
ฮะ โอ้ ไม่รู้จะเอาตัวไหนดี
เมื่อก่อนเห็นได้ข่าวว่าคนตายอยู่บ้านโนนสมบูรณ์นะฮะ อายุห้าสิบสามห้าสิบสี่นี่แหละ
นะ
ครับที่เอ่อไปหาปลาแล้วตกน้ำตาย ครับ
งวดนี้
ครับผมก็ ผ่านมาสักสองวันที่ผ่านมานี่แหละฮะ
นะ
ที่ตาย
อ๋อ
พระเนนมาแล้วนะครับ ตลาดกลางบ้านตลาดกลางบ้าน
เท่าไรร้อยหนึ่งสิสองใบสองร้อยเช้า สองเงินพอพลังเรียนเป็นกันนะ เรียนจะได้ตังเรียนอะไรนะมันนี่พอเจ้าบ่ใช่ไหม ยันบ่พอว่า เอามาเท่าไรก็บ่เรียนได้เงินนะ มีเท่าไรเอามาให้เบิ่งกันเด้อ
สาธุ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
เออผู้ติดตามพระ
ครับผู้ติดตามพระ สาธุ สาธุครับพี่พิษครับยายเหลืองครับ ได้เลขอะไรครับ
หลายหลาย
หลาย <laughs> หลายตังค์ด้วยนะถ้าหลายเลขครับ
กลับเร็ว โอ้ยเบบีติลูก เบบีติครับอุครับปันครับครับเด้อ ครับครับครับทีนี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาน
สาธุ สาธุ สาธุครับตัวเล็กเก่งจังเลย
ไหน
นั่น
ว่า ว่าไหน ไหนนะ ไหนที่เล่นเนี่ย ไปแล้ว
น้ำแน่ค่ะ ขอใส่บาตรน้ำเลย อันนี้เหรอเนาะ ครบพอดี ครบพอดี
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สาธุ สาธุครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
มองไปนะครับ บ้านยายวัยแปดสิบห้า เปิดประตูบ้าน ผมว่าจะลองเรียกท่านดู ยายครับ พระมาแล้วครับ ยาย ใส่ไหม สงสัยท่านไม่สะดวกแล้วครับ
ต้องมาบ้าง
มีบางวันเนี่ย เราเลยไปแล้วนะ ขากลับมาแล้ว มารออยู่ <laughs> ยายมารออยู่ <laughs> เราต้องลองเรียกดูอะ
ไม่บอกไม่รู้
ครับ เผื่อยายเขาจะมีจังหวะแบบมาพอดี เณรไปวิไลสงฆ์เป็นไงบ้างฮะ สนุกไหมครับ
ม่วนอยู่ครับ
<laughs> เอาเล่าสู่ฟังนี่ไปทำอะไรมั่ง ฮะ ไปทำอะไรมั่ง ไปวิไลสงฆ์อะ
บ่เนี่ย
บอกไปอี
ตัวใหญ่สุดแล้ว
เอาก็คุย คุยไปด้วย เดินไปด้วยนั่นแหละ เห็นบอกว่าไปอะไรนะ ไปช่วยเขาเสิร์ฟน้ำเหรอ
ครับไปเสิร์ฟ
นอกจากเสิร์ฟน้ำ ทำอะไรอีก
น้ำแล้วก็
วันแรกไปจัดโต๊ะ
อ๋อ จัดโต๊ะ
จัดโต๊ะสี่ร้อยกว่าตัว
อ๋อ ครับ เตรียม เตรียมงานว่างั้นเถอะ
ครับ
ครับ
แล้วก็กลับไปเสิร์ฟ
ครับ
ไปตื่น ตื่นเช้ามาก็ทำข้าวเสร็จก็ไปเสิร์ฟน้ำ
อ๋อ ครับ บวชกี่พรรษากันแล้วเนี่ย
ผมได้สองพรรษาแล้ว
ฮะ
ผมได้สองพรรษาแล้ว
สองแล้วใช่ไหม อ๋อ กะว่าจะแบบ เป็นแบบยังไม่สึกเนาะ
ครับ
บวชไปเรื่อย หรือตั้งใจจะบวชเรียนหรือยังไงเอ่ย
แม่น ตั้งใจสิบวชเรียนน่ะ
อ๋อ บวชเรียน
แต่ว่าบ่รู้ว่าสิพ้อบ่
อืม ขอให้เณรได้ดังใจนะครับ
ครับ
จะรอดูนะถ้าเณรอยู่วัดนี้อยู่นะ เราก็จะพบกันเรื่อยๆ ในเส้นทางของ ผ้าเหลือง เช้านี้นะฮะผมพาท่านผู้ชมได้เดินเข้ามาในซอยนะฮะซอยนี้ จะเป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่ที่สามนะครับ ตั้งแต่เลี้ยว ซ้ายเข้ามาแล้วฮะก็จะมีด้านหน้าจะมีอีก หนึ่ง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 ท่านสองท่านที่รอใส่บาตรครับ ใส่บาตรร่วมกันนะครับ
วันเลย เข้าลมหัวเข้าค่ะ
สาธุ
เออบ่ได้หาเก้าอี้ไหม
สาธุสาธุครับ
อีก วันอาทิตย์หนึ่ง
จะมีอีกหนึ่งบ้านนะครับ ไม่ทราบว่าท่านรอหรือเปล่า ขวามืออีกประมาณ สิบเมตรครับผม อ๋อ น่าจะไม่มีแล้วครับ เช้านี้นะฮะผมขออนุญาตสิ้นสุดการถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ